หนูย้อมผมสีนี้ตั้งแต่ป สาม
เทาอ่อนๆค่ะ
ย้อมผมแบบนี้เวลาไปโรงเรียนทำไงอะ
ย้อมไปเลยค่ะ เขาไม่ได้เคร่งย้อมกลับค่ะ
ย้อมกลับค่ะ แอบหนีค่ะ มาเช้าๆ
ถ้าเห็นครูก็วิ่งหนีเลย
ย้อมมาตลอดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ย้อมเป็นสีนี้อย่างเดียว
เอออันนี้ย้อมปะ
ไม่ย้อมค่ะ
ไม่ย้อม
เคยอยากย้อมปะ
เคยค่ะ
อยากทำสีอะไรอะ
สีน้ำตาลแบบทองทอง
อยู่โรงเรียนนานาชาตินะคะเขาก็ไม่ได้เคร่งอะไรขนาดนั้น
แล้วโรงเรียนไอริสทำผมสีอะไรก็ได้เลยปะ
สีทองอาจจะไม่ค่อยได้
แล้วถ้าฝรั่งหัวทองทำไงอะ
ก็อาจจะต้องย้อมสีผมมาเป็นสีน้ำตาล
จริงเหรอ
ล้อเล่นล้อเล่น
ทำใจค่ะ โรงเรียนไม่ว่าเพราะมันสีธรรมชาติ
ได้ข่าวว่าตอนนี้มีผลงานหนังโฆษณาตัวใหม่ด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผลงานอะไรอะครับ
BeautylaboDarkToneColor ค่ะ
ว่าแต่มันใช่โฆษณาตัวนี้หรือเปล่านะ เคยดูหรือยัง
ยังไม่เคย
ดูพร้อมกันปะล่ะ
ดูค่ะ
อวดสีผมสวย ย้อมกลับสีสว่างก็ทำได้ง่ายในครั้งถัดไป
คุณบ้างไหมอะ
อุ้ยคุ้นอยู่นะ
คุ้นๆอยู่ค่ะ แต่ไม่รู้จัก
วิเวียนค่ะ
มัน Vivian Trail International School หรือเปล่า
สวยไหม
สวย
สวยมาก
สวยค่ะ
ว้าว
How you feel?
I feel good. I think I did good.
งั้นเดี๋ยวลองพูดแบบในโฆษณาให้พี่ฟังดูหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ ด้วยเทคโนโลยี Rewrite Support Tech จากประเทศญี่ปุ่น ช่วยให้ย้อมสีผมสว่างกลับได้ในครั้งถัดไป
ตัวช่วยย้อมผมดำกลับไปโรงเรียนที่สามารถย้อมสีสว่างกลับได้ แถมเป็น dark tone ที่มีให้เลือกหลายเฉดด้วย ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
ในหนังโฆษณาวิเวียนทำผมสีอะไรอ่ะ
ไปดูกันค่ะ แล้วมาตอบในคอมเมนต์
BeautylaboDarkToneColor.